ใช้ตั้งแต่ตอนท้องแล้วครับ คุณแม่ท้องก็ใช้ พาน้องไปไหนมาไหนไปทำงาน จนตอนนี้น้องก็อายุหนึ่งขวบหนึ่งเดือนแล้ว ก็ยังใช้อยู่ เพราะว่าน้องตัวหนักครับ ตอนนี้น้องหนักตั้ง จะสิบโลแล้ว คุณแม่ก็ยังคงใช้ดอร์ทมุนด์อยู่ดี ใช้แล้วใส่สบาย คุณแม่ใช้รุ่นสำหรับคนตั้งครรภ์ครับ เป็นแบบที่มีสายรัดข้อเท้า
ตอนแรกที่เราวางแผนที่จะแต่งงานเนี่ยเราก็เตรียมที่จะมีน้องเลย พอวันหนึ่งที่เราได้รู้ว่าพอน้องมาแล้วอะค่ะ สิ่งแรกที่เราทำหลังจากที่เราไปพบคุณหมอแล้วเลยก็คือเราเตรียมตัวที่จะไปซื้อรองเท้า เพราะว่าก่อนการตั้งครรภ์นะคะเราเคยศึกษาแล้วก็อ่านมาว่าอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยที่จะเกิดขึ้นมันก็คุณแม่เนี่ยก็จะต้องให้ระวังเรื่องการลื่นหกล้มตอนฝนตกหรือว่าตอนที่อยู่ในห้องน้ำแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็เลยไปซื้อรองเท้ามา ปรากฏว่ารองเท้าครั้งแรกที่เราลองใส่เลยเนี่ยมันนุ่มแล้วมันก็กระชับมาก แล้วก็ใส่สบายด้วย คือด้วยความที่ตัวเราเองเนี่ยไม่เคยใส่รองเท้าเพื่อสุขภาพมาก่อน พอใส่ตอนแรกก็ประทับใจเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าการยึดเกาะของพื้นรองเท้าอ่ะมันดีมากค่ะ คือไม่ คือมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่เราจะโปรเทคเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าลื่นหรือว่าหกล้ม
รองเท้า Dortmund คู่นี้นะคะกิ้งใส่ตั้งแต่สมัยตั้งครรภ์ใหม่ๆเลยอะค่ะ ก็คือด้วยความที่ว่าไปเดินห้างแล้วก็พนักงานแนะนำเกี่ยวกับว่ารองเท้าคู่นี้ดีมากเลย เพราะว่ามีระบบ support เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ดีจริงๆค่ะ เพราะหนึ่งคือทำจากหนังเนาะ ก็จะมีความนิ่มยิ่งใส่ยิ่งนิ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเปียกน้ำแห้งไวมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการ support ทางด้านส้นเท้าค่ะ อย่างที่เราทราบเนาะค่ะว่าถ้าเราตั้งครรภ์น้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้เวลาเราเดินนะคะ เราก็จะเดินด้วยความมั่นใจ เพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้หมายถึงว่าความปลอดภัยของตัวแม่เอง แต่หมายถึงว่าความปลอดภัยต่อตัวลูกน้อยในครรภ์ด้วยค่ะ
ใส่ไปไหนมาไหนได้หมดเลย เพราะว่าแห้งง่ายด้วยแม้ว่ามันจะเปียก เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนรองเท้าแตะ ใส่ไปงานแต่งงานก็ใส่มาแล้ว สรุปว่าใส่ทั้งตอนทำงานตั้งครรภ์เนาะ พาน้องไปฝากครรภ์รอนานๆก็ ก็ได้ ช่วยลดอาการขาชาได้ด้วย ใช่ปะล่ะ ใช่ครับผม
พอหลังจากที่เราคือเราเริ่มใส่ตั้งแต่ตอนที่เราตั้งครรภ์อ่อนๆนะคะ พอตอนที่ท้องเราเริ่มแก่ขึ้นเริ่มช่วงใกล้คลอดเนี่ยเราจะได้ยินเพื่อนๆที่ท้องพร้อมๆกันเนี่ยบ่นมากเลยว่าปวดหลังปวดขาปวดก้นกบบ้าง แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสำหรับเราอะคือไม่มีอาการเหล่านั้นเลย ก็เลยคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมาเป็นจากรองเท้าด้วย เพราะว่า ตัวรองเท้าของรุ่นคุณแม่อะค่ะ มันจะช่วยพยุงในส่วนของกระดูกสันหลังของตัวเราด้วยอะค่ะทำให้ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอาการปวดหลังอะไรตรงนั้นเลย
จนปัจจุบันนะคะ ลูกสาวอายุสองขวบแล้ว ก็ยังใส่รองเท้าคู่นี้อยู่ค่ะ แล้วก็มี plan ในอนาคตที่จะซื้อเพิ่มอีกสองคู่ค่ะ เพราะว่า เอ่อชอบในตัวดีไซน์ค่ะ แล้วก็สีที่ทันสมัยค่ะ สามารถใส่ไปทำงานได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือว่าช่วงนี้ลูกกำลังอยู่ในวัยซุกซนนะคะ ก็ต้องมีการวิ่งไล่จับกันเล็กน้อยค่ะ คู่นี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะทำให้แบบ คุณแม่ไม่เหนื่อย ไม่ต้องเมื่อยในการเดินไล่จับลูกอะค่ะ
Dortmund Shoes, the walking experience.